วิดีโอนี้ อาจารย์แดงแจ้งว่าสร้างยากสุดค่ะ ใครเก่ง เอ ไอ ช่วยกันเติมเรื่องราวความเป็นไทย ให้ครบทุกจังหวัดและเทศกาล ช่วยกันนะคะ อีกอย่างคือเดือนจริง อาจมีการเปลี่ยนไปได้บ้างในแต่ละปี ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม หรือจันทรคติค่ะ ใน สิบสอง เดือนมีมากมาย ขอเลือกมา สามสิบหก เทศกาลที่พอจะสร้างได้ด้วย เอ ไอ ก่อนนะคะ สะท้อนศรัทธา ความเชื่อ และวิถีไทย มกราคม เดือนแห่งดอกไม้และความศรัทธาค่ะ สำคัญคือเทศกาลดอกไม้เชียงใหม่ ที่สะท้อนความงดงามของเมืองหนาว ตรุษจีนเยาวราชที่แสดงความหลากหลายทางวัฒนธรรม และเทศกาลดอกไม้งามเชียงราย ที่เรียบง่าย แต่งดงาม กุมภาพันธ์ ฤดูหนาวยังคงความสวยงามค่ะ เทศกาลดอกไม้เชียงใหม่ต่อเนื่อง ขบวนรถบุพชาติ และการแสดงล้านนา ประเพณีแห่นกชัยนาท สะท้อนความผูกพันกับธรรมชาติ และตรุษจีนเยาวราชที่ยังคงความคึกคัก ทั้งสามงานสะท้อนธรรมชาติ วัฒนธรรม และความหลากหลายของไทย มีนาคม เดือนแห่งช้างและวิถีชาวนาค่ะ งานช้างสุรินทร์สะท้อนความผูกพันกับช้างไทย เทศกาลและวิถีชาวนาเพชรบุรี แสดงรากฐานสังคมไทย และเทศกาลว่าวนานาชาติ ที่นำเสนอภูมิปัญญาว่าวไทยสู่สายตาโลก ทั้งสามงานสะท้อนวัฒนธรรมดั้งเดิมที่ยังมีชีวิต เมษายน เดือนแห่งสงกรานต์ปีใหม่ไทยค่ะ สงกรานต์ทั่วประเทศ สรงน้ำพระ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ สงกรานต์พระประแดงแบบดั้งเดิมชาวมอญ และประเพณีแห่พระพุทธสีหิงเชียงใหม่ที่เต็มไปด้วยศรัทธา ทั้งสามงานสะท้อนความกตัญญู ครอบครัว และจิตวิญญาณไทยอย่างลึกซึ้งค่ะ พฤษภาคม เดือนแห่งบุญบั้งไฟและเกษตรกรรมค่ะ ประเพณีบุญบั้งไฟอีสาน ขอฝนก่อนทำนา พิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ พระราชพิธีสำคัญของชาติ และประเพณีบวชนาคหมู่ ที่สะท้อนความศรัทธาและค่านิยมไทย ทั้งสามงานสะท้อนความผูกพันกับเกษตรกรรมและพุทธศาสนาค่ะ
มิถุนายน เดือนแห่งเทียนพรรษาและศรัทธาค่ะ ประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานี เทียนแกะสลักอย่างประณีต บุญเดือนหกอีสาน พิธีกรรมก่อนฤดูฝน และประเพณีไหว้ครูมวยไทย แสดงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ ทั้งสามงาน สะท้อนศรัทธา ชุมชน และศิลปะการต่อสู้ไทยค่ะ
กรกฎาคม เดือนแห่งอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาค่ะ วันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษา วันสำคัญทางพุทธศาสนา ประเพณีถวายเทียนพรรษา ชุมชนร่วมกันถวายวัด และประเพณีตักบาตรดอกไม้สระบุรี พิธีกรรมเฉพาะถิ่นที่งดงาม ทั้งสามงานสะท้อนวิถีพุทธและความศรัทธาของคนไทยค่ะ สิงหาคม เดือนแห่งเรือยาวและชุมชนริมน้ำค่ะ ประเพณีแข่งเรือยาวทั่วประเทศ สะท้อนความสามัคคีและวินัย ชีวิตไทยกับสายน้ำ ประเพณีแห่เทียนพรรษาต่อเนื่องหลายชุมชน กิจกรรมทางศาสนาในท้องถิ่น และประเพณีสารทเดือนเก้าภาคใต้ อุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ ทั้งสามงานสะท้อนวิถีน้ำและความกตัญญูค่ะ กันยายน เดือนแห่งบุญข้าวและความผูกพันค่ะ บุญข้าวประดับดินอีสาน อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับ ประเพณีสารทไทยทั่วประเทศ ทำบุญให้บรรพบุรุษ และประเพณีแห่ปราสาทผึ้งสกลนคร สร้างปราสาทขี้ผึ้งอย่างประณีต ทั้งสามงานสะท้อนความกตัญญูและภูมิปัญญาพื้นบ้านค่ะ ตุลาคม เดือนแห่งออกพรรษาและตักบาตรเทโวค่ะ วันออกพรรษาหลังพระจำพรรษาครบสามเดือน ตักบาตรเทโวอุทัยธานี พระเดินลงจากเขาสแกกรัง และประเพณีชักพระภาคใต้ อัญเชิญพระพุทธรูปลากไปตามถนนหรือทางน้ำ พฤศจิกายน เดือนแห่งลอยกระทงและแสงเทียนค่ะ ประเพณีลอยกระทงทั่วประเทศ ขอขมาพระแม่คงคา ลอยกระทงสาย ใช้กระทงกะลาจุดไฟเรียงสาย และหยี่เป็งล้านนาเชียงใหม่ ปล่อยโคมไฟบูชาพระ ทั้งสามงานสะท้อนความงดงามและความเคารพธรรมชาติค่ะ ธันวาคม เดือนแห่งดอกไม้เมืองหนาวและปลายปีค่ะ งานดอกไม้เมืองหนาวภูเรือ อากาศเย็นและหมอกยามเช้า งานดอกไม้งามเชียงราย ธรรมชาติและวัฒนธรรมล้านนา และงานสายน้ำแห่งวัฒนธรรมปลายปี ตลาดน้ำและแสงไฟริมแม่น้ำ ทั้งสามงานสะท้อนความสุขแบบไทยปิดท้ายปีค่ะ นี่คือส่วนหนึ่งของเทศกาลไทยเท่านั้นค่ะ ขอเชิญทุกๆท่านช่วยกันสร้างสรรค์งาน เอ ไอ เทศกาลต่างๆ เชิดชูประเพณีไทยขึ้นสู่โลกออนไลน์ ให้ เอ ไอ รู้จักเมืองไทยของเรา จังหวัดของเรา มากขึ้น มากขึ้นค่ะ เมื่อคนทั้งโลกค้นหา หรือสร้างภาพสร้างวีดีโอในอนาคต เอ ไอ ก็จะรู้จักเรามากขึ้น ส่งภาพส่งเรื่องราวดีๆของไทย ออกไปสู่สายตาชาวโลก ให้ได้เห็นความงดงามแห่งความเป็นไทย ช่วยกันช่วยกันนะคะ
ภาพและวิดีโอทั้งหมดนี้ อาจารย์แดงแห่งช่อง YouTube พบดีซีจัดทำขึ้นด้วยงานจาก เอ ไอ ซึ่งมีข้อผิดพลาดได้ อาจไม่งดงามวิจิตรหรือไม่สมจริงบ้าง ต้องขออภัยเป็นอย่างสูง แต่ตั้งใจสร้างสรรค์งานทั้งหมด เพื่อเชิดชูและอนุรักษ์มรดก ภูมิปัญญา วัฒนธรรมไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเป็นอย่างสูงค่ะ
พบดีซี ภูพานออนไลน์ บิสเนส ดีเวลลอปเมนต์ เซ็นเตอร์ ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ ภูพาน